และนี่คือหน้าตาอาหารบางส่วนนะคะ ที่เราสามารถทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ สามารถติดต่อผ่านทางเพจของเรานะคะ สามารถเรียนรู้วิธีการทานอาหารแบบ Ketogenic Diet ได้นะคะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ทางหน้าเพจเราสามารถมีไว้สำหรับบริการลูกค้าท่านทุกๆท่านนะคะ หรือเพื่อนในเพจใน Facebook ของเรานะคะ สอบถามข้อมูลด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทาน keto-cd KCD สามารถติดต่อผ่านช่องทางของเพจ Facebook Line Instagram